ความลึกลับของเวลามันเปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุดในจักรวาล เมื่อสายเลือดระดับที่สองของการเปลี่ยนเวลาถูกดูดซับ มันจะช่วยให้ข้าได้สัมผัสถึงกฎแห่งโลกใบนี้ ในระดับสูงขึ้นแน่นอน ทั้งสายเลือดในระดับต่างๆ สิ่งที่สะท้อนในโลกนี้ค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิม ดูเหมือนหลังจากที่ดูดซับ พลังสายเลือดในระดับที่สูงขึ้นมันจะดีมากจริงๆ เลิกชั้นเรียนแล้ว ไปเถอะ ไปประชุมกัน สำนักงาน นายกเทศมนตรีเห็นด้วยกับข้า แต่ต้องเป็นภารกิจที่ไม่เกี่ยวกับการซ้อม ข้าจึงอยากถามว่าภารกิจไหนที่ทำให้ข้าได้กำไรมากที่สุด ทำภารกิจเพื่อหาเงินหรอ ถ้าเป็นภารกิจล่าสัตว์ประหลาด ทั้งร่างกายของมันจะเป็นสมบัติให้เรา อย่างเช่นเสือปีก ซึ่งอาศัยอยู่ในเทือกเขาเคอรี่ หากเจ้าสามารถล่าได้สำเร็จ เจ้าจะได้รับเหรียญธาตุอย่างน้อยสิบเหรียญ ครับ งั้นข้ารับภารกิจนี้ อะไรนะ รับ ไม่มีทาง เจ้ารู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหน ข้าไม่เคยคิดที่จะทำอะไรลำบากเกินไป ศิษย์พี่ใหญ่ก็ไปด้วยกันเถอะ แล้วก็เรียกรุ่นพี่สักสองสามคนมาช่วยกัน พวกเรายังขอให้อาจารย์มาปกป้องเราอย่างลับๆได้ นี่คือภารกิจที่เจ้าอยากทำหรอ แต่อาจารย์จะยอมหรอ ให้ข้าจัดการเอง ข้าจะพยายามเกลี้ยกล่อมอาจารย์ ถ้าอาจารย์ตกลงก็ถือว่าสำเร็จ ถังซานมาที่บ้านของอาจารย์อู่เอินชิง มู่เอินชิงก็เพิ่งกลับมาจากการประชุม ถังซานเด็กคนนี้เกินไปจริงๆ พวกเราหาแนวทางให้เขาไม่เจอจริงๆ เจ้ากำลังตามหาข้าหรอ สวัสดีครับอาจารย์มู่ ข้าต้องการพูดคุยกับท่านเกี่ยวกับแนวคิดบางอย่างสำหรับบทเรียนเชิงปฏิบัติ เข้าใจแล้วมาคุยกัน อาจารย์มู่ คือข้าคิดว่ามันมีปัญหาบางอย่างในชั้นเรียนภาคปฏิบัติ ปัญหาอะไร ในทางปฏิบัตินั้นมันไม่เพียงพอ การต่อสู้ที่แท้จริงมักต้องเผชิญหน้ากับความเป็นและความตาย ศักยภาพของมนุษย์จึงจะถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ ข้าเจอหมาป่าวายุที่เมืองหมาป่าวายุ นั่นทำให้ข้ารับรู้ถึงธาตุลมอย่างลึกซึ้งขึ้นอย่างมาก เจ้าหมายถึงเจ้าอยู่ในวิกฤตระหว่างความเป็นความตาย ทำให้ความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุลมของเจ้าลึกซึ้งขึ้น แล้วเจ้ามีความคิดอย่างไร ข้าคิดว่าเราควรให้นักเรียนตั้งทีมล่าสัตว์ประหลาดได้ จากนั้นอาจารย์ก็คอยคุ้มครอง ตราบใดที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต อาจารย์ก็อย่าเพิ่งเข้ามาช่วย ให้ทุกคนรู้สึกถึงการกดขี่ของศัตรูที่ทรงพลัง ในการต่อสู้จริงให้มากที่สุด แต่มันจะไม่อันตราย อาจารย์ ดอกไม้ที่ปลูกในเรือนกระจกไม่สามารถต้านทานลมและแสงแดดได้หรอกนะครับ หากพวกเราต้องการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเราเอง พวกเราก็ต้องพยายามให้มากขึ้น อธิบายแผนของเจ้ามาอย่างละเอียดที ข้าจะคุยกับอาจารย์กวนอีกที และจะบอกคำตอบให้เจ้ารู้ในวันพรุ่งนี้ เติบโตโดยที่ไม่มีความอันตราย พวกเขาจะพัฒนาได้อย่างราบรื่นจริงหรอ ไปหาอาจารย์กวนก่อนดีกว่า ดีมาก ซึมซับการเปลี่ยนแปลงเวลา ตาประทับสายเลือดที่มีอยู่ของถังซาน ระดับที่สี่เสือดาวจรัสแสง ระดับที่ห้าหมาป่าวายุ ระดับที่สองอินทรีปีกทอง ระดับที่สี่เนตรวิญญาณ ระดับที่สามเกราะหนัก คิดอย่างไรก็ได้แต่เอามาแทนที่เกราะเหล็ก อันอื่นคงไม่ดีเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงเวลาถูกดูดซึมซับจนมาถึงระดับที่สาม ข้าขอโทษรุ่นพี่ ข้าดูดซับมากเกินไปหน่อย แสงสีทองเล็กๆปรากฏขึ้นในส่วนลึกสุดของทะเลวิญญาณของถังซาน ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆช้าลง การตระหนักรู้ที่แปลกประหลาดยังคงถาโถมเข้ามาในจิตใจ เวลา นี่คือความหมายของเวลา ไม่มีการเพิ่มขึ้นของการฝึกฝน หรือความแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่ก็รู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย การกดดันของพิภพแห่งนี้ได้หายไปจนหมดแล้ว พิภพแห่งนี้ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของข้า โดยไม่รู้ตัวแล้ว ตอนนี้ข้าปราศจากการปราบปรามของพิภพแล้ว ข้าสามารถดูดซับพลังวิญญาณของโลกนี้ได้ดีขึ้น และฝึกฝนได้เร็วขึ้นอีกด้วย ประสิทธิภาพของมู่เอินชิงยังคงเร็วมาก และคำตอบก็ได้รับในเช้าวันรุ่งขึ้น